ตอนนี้อยู่ชั้นไหนแล้วลูก
ชั้นสาม
Ten 3 10 3 10 3.
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับทำไงลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูกิจกรรมของน้องมาคุงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ มาคุงจะทำอะไรครับวันนี้
สูตรท่องสูตรคูณแม่สองครับ
อ่า
สูตรคูณแม่2 2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 12 2 7 14 2 8 16 2 9 18 2เป็น20 2 11เป็น22 2 12เป็น24
โอ้โหเก่งมากเลยปรบมือหน่อย เก่งไหมครับ น้องทาคุงครับ ตอนนี้อยู่ชั้นไหนแล้วลูก
ชั้นสาม
10 3 10 3
ตอนนี้อยู่ชั้นไหนแล้วลูก
ชั้นสาม
10 3 10 3 10 3.
ตอนนี้อยู่ชั้นไหนแล้วลูก
ชั้นสามนะคะ
ชั้น3 <laughs> อยู่อนุบาล3ครับ น้องบอกว่าอยู่ชั้น3นะครับ แล้วยังไงก็ไว้พบกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย